Bounds.
เอาละนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะเราอยู่ในเกม Last Day on Earth กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ สักครู่ครับผม หายใจให้ทั่วท้องนะครับโอเคโอเคเอาไปเอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะอยู่ในเกม Last Day on Earth กันอีกเช่นเคยนะครับนะสำหรับ อี พี นี้เราก็อยู่ ที่ซีซั่นที่ สิบเจ็ด นะครับเป็นซีซั่นแห่งการสกัดของเรานั่นเองนะครับผมนะของเถื่อนที่จะมาขายจะอัปเดตในอีกเจ็ดนาทีนะครับเราก็จะมาหาแร่นะครับนะหาแร่อ่าเอาแร่มาเอ่อเรามาเราจะมาหาแร่นะครับนะก็ไม่ได้อัดคลิปนานนะครับหายไปเกือบสองอาทิตย์เลยทีเดียวเนื่องจากไม่ค่อยมีเวลาเนาะก็ตอนนี้นะครับเครื่องถลุงแร่ของเรานะครับสามารถอัปเกรดเป็นเลเวลสี่ได้แล้วนะครับนะผมก็ได้หาชิ้นส่วนมาแล้วนะครับเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับแล้วก็คอยนะครับผมนะฟิวตอนนี้ก็เหลือแต่เอายางกับพวกอ่าส่วนประกอบอิเล็กส่วนประกอบไฮเทคนะครับแล้วก็เฟืองเอามาใส่นะครับก็จะสามารถอัปเกรดเป็นเลเวลสี่ได้แล้วแต่ผมยังไม่เคยทำคลิปอ่าลงเลเวลสามเลยนะครับนะยังไม่เคยทำคลิปไอป้องกันเครื่องถลุงแร่เลเวลสามเลยนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคลิปอ่าป้องกันเครื่องถลุงแร่เลเวลสามกันนะครับนะโดยที่ผมเอามาก็ของแค่นี้แหละนะครับผมนะก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้ยากนะครับอย่างที่ทุกคนคิดนะครับนะผมจะป้องกันทั้งหมดสามเครื่องนะครับ โดยสิ่งที่ผมใช้ก็จะเป็นนี่เลยนะครับผมนะอ่าป้อมปืนเลเวลสามเกือบทั้งหมดเลยนะครับนะแล้วก็ตอนนี้ผมก็อัพเป็นเลเวลสามทั้งหมดได้แล้วแหละแต่ผมเอาเอ่อ เอาแค่นี้ก่อนนะครับเพราะคอยเอาเอาไปอัปเกรดเครื่องนะครับแล้วก็ รั้วนะครับผมใช้แค่เลเวลสองก็พอนะครับผมนะแล้วก็รั้วเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ขอทุบทิ้งก่อนนะครับเพราะว่า มันโดน damage เยอะแล้วเดี๋ยวไอ้เจ้ายักษ์สองตัวออกมาจากห้องนี้ปุ๊บเดี๋ยวมันจะทุบพังเอานะครับนะ โอเคนะครับโดยการป้องกันเครื่องถลุงแร่เลเวลสามนะครับ การอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือตรงนี้นะครับผมนะ ไอ้นี่ แร่หินแร่ที่น่าสงสัยนะครับเราจะใช้มันมากขึ้นนะครับใช้ขึ้นเยอะจะใช้มากขึ้นเยอะเลยนะครับโดยการเหมือนอ่า ถ้าใครเคยเล่นซีซั่นที่แล้วที่ผ่านมานะครับผมนะซีซั่นซีซั่นที่สิบหกก็คือในการอ่าใช้อ่าพวกครับหนึ่งครั้งปุ๊บครั้งที่สองมันจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าใช่ไหมครับครั้งที่สามจะเพิ่มขึ้นอีกสองเท่านะครับผมนะก็จะอย่างเช่นเราใช้ครั้งแรกหนึ่งร้อยครั้งที่สองจะเป็นสองร้อยครั้งที่สามจะเป็นสี่ร้อยเป็นอย่างนี้นะครับผมนะก็ต้องบอกว่าใช้แร่เปลืองขึ้นนะครับ ก็ถามว่ามันคุ้มไหมก็อ่าเลเวลสองดีกว่านะครับสำหรับใครที่แบบเอ้ยทำไมของผมยังใช้แค่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยอยู่เลยก็คุณยังไม่ได้อัปเดตนะครับนะคุณยังไม่ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับก็โอเคถ้าเกมยังไม่บังคับให้อัปเดตก็ปล่อยไว้อย่างนั้นก่อนนะครับโดยปืนนะครับใช้แค่ปืนพกก็พอนะครับปืนพกมันจะยิงได้ชัวร์สุดนะครับยิงโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage มันพอที่จะป้องกันนะครับนะ อีกเจ็ดนาทีอีกเจ็ดนาทีอ่าไอ้นี่อีกเจ็ดนาทีไอ้ซื้อของก็จะอัปเดตอีกห้านาทีเองว่ารอบที่แล้วได้บัตรม่วงไปแล้วนะนะบัตรม่วงผมออกไปแล้วนะครับผมได้บัตรม่วงสี่ใบแล้วนะครับ ผมไม่ค่อยได้สุ่มหรอกนะครับไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับนะโอเคนะเดี๋ยวเราจะไปป้องกันให้ดูก่อนนะครับผมนะโดยที่ผมจะทำการป้องกันทั้งหมดสามเครื่องเลยนะครับมันไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดนะครับผมนะ โดยแนะนำนะครับผมนะไอ้พวกนี้เราจะสามารถจ้างงานมันได้นะครับ ผมจ้างไอ้คนนี้ไปแล้วก็คือจะทำให้ป้อมปืนเรายิงเป็นแบบยิงแรงขึ้นนะเป็นเวลาสิบห้าวินาทีนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับลองสัก หนึ่งเวฟนะครับ โอเคไปเลย โอเคถ้าตัวใหญ่ออกมาผมจะกดให้ป้อมปืนยิงแรงขึ้นนะครับเป็นเวลาสิบห้าวินาทีอ่าเหมือนจะไม่ออกนะครับไม่เป็นไร โอเคยิงเลยครับผม น่ะเห็นไหมไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย โอเคครับผมเห็นไหมครับเวฟแรกเรียบร้อยไปแล้วครับป้อมปืนผมไม่ปังไม่พังสักป้อมเลยนะครับทำให้ปังมาซะไม่พังสักป้อมเลยนะครับนะเครื่องปั่นไฟมันช่วยอะไรผมไม่รู้ว่ะ <laughs> อันนี้ไม่รู้จริงๆนะว่าเครื่องปั่นไฟมันช่วยอะไรนะครับแต่ก็มีไว้แหละ เห็นว่ามีประโยชน์นะครับนะผมก็ไม่ได้หาข้อมูลมาอันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะเห็นไหมครับผมรู้ว่าผมพังแค่สองสองอันเองนะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับอันนี้คือกันสามเครื่องนะครับนะกันสามเครื่องเลย โอเคนะครับผมนะ อันนี้เองนะครับผม ป้อมปืนแนะนำให้เป็นป้อมป้อมป้อมล่าสุดนะครับผมป้อมเลเวลสามก็จะโอเคโอเคจะกันง่ายขึ้นนะครับถ้าใครใช้แบบป้อมเลเวลสองมันก็จะกันยากหน่อยนะครับนะเห็นไหมครับเรามาดูการที่วิธีการเรามาดูแร่ที่ใช้นะครับเห็นไหมครับอ่าเพิ่มเป็นสองเท่าแล้วเพิ่มเป็นสองร้อยแล้วนะครับนะ ปืนจะใช้ประมาณกระบอกกว่าๆนะครับกระบอกกว่าๆก็คืออ่าใช้ กระบอกนึงกับอีกนิดๆนะครับ ผมลงไม่เยอะหรอกครับผมลงแค่ สามสี่ wave ก็พอเพราะมันใช้แร่เปลืองนะครับมันเพิ่มเป็นสองเท่าสองเท่าสองเท่ามันใช้แร่เปลืองขึ้นเออใช้แร่เยอะขึ้นนะครับผมก็เลยลงน้อยๆพอลงพอที่จะมีซื้อของนะครับผมนะเพราะว่าไอ้นี่ เพราะว่าไอ้ของซีซั่นเนี่ยผมก็เก็บครบหมดแล้วนะครับก็เลยไม่ต้องอะไรมากนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกสัก wave ครับอันนี้ตัวใหญ่น่าจะออกมานะผมจะกดใช้ ไอ้นี่ที่ผมซื้อมานะครับถ้าตัวใหญ่ออกมา ไม่ออกนะครับรอบนี้ก็ไม่ออกโชคดีไปนะครับถ้ามันไม่ออก โอเคเรียบร้อยนะครับ เหมือนป้อมปืนจะพังไปสองป้อมนะครับ อันนี้ก็คือเนื่องจากว่าใช้งานมานานนะ ใช้งานมานานมากนะครับเพิ่งพังนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่อัปเกรดเครื่องไปเลเวลสามมาเพิ่งพังนะครับป้อมปืน รู้สึกหน้าแตกขึ้นเยอะเลย <laughs> หน้าแตกเพ่งเล่งเลยโอเคครับปืนพังไปแล้วนะไม่เป็นไรนะครับสร้างขึ้นมาใหม่ได้ เรามี coin เยอะอยู่นะครับ โอเค อันนี้โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นปืนเลเวลสามเลยนะครับ ในเมื่อไหนๆมันก็พังไปแล้วเลเวลสอง อันนี้ย้ายมาอยู่ท้ายดีกว่า อันนี้ไปอยู่ข้างหน้าโอเค อย่างนี้น่าจะได้อยู่ โอเคครับผม อ่า แล้วก็ รั้วพังนะ เห็นไหมครับรั้วใช้แค่เลเวลสองก็พอนะ ไม่ต้องเอาเลเวลสามหรอก มันเสียดายไม้โอ๊กนะ ไม้โอ๊กมันหายาก โอเคนะครับ นี่ประมาณนี้เห็นไหมอาหารในเลือดผมก็ไม่ได้เสียเยอะมากมายเลยนะโอเคเดี๋ยวอีกสัก wave นะครับอีกสัก wave ไหนไหนดูซิซื้อของได้ยังเดี๋ยวผมดูก่อนซื้อของได้ยัง อ่ะอีกสามสิบสองวิจะอัปเดตนะครับโอเคเดี๋ยวไปเล่นอีกสัก wave นะครับผม เห็นไหมครับดูครับแร่มันจะเพิ่มไปขึ้นเป็นอ่าเป็นสี่ร้อยต่อไปก็จะเป็นแปดร้อยเป็นแปดร้อยแล้วก็พันหกนะครับนะพันหกแล้วก็สามพันสองเนี่ยเห็นไหมมันจะเยอะนะครับ บุกแค่ระดับง่ายก็พอนะครับผม ตัวใหญ่ออกมาไหม ไม่ออกนะครับตัวใหญ่ไม่ออกมา โชคดีของเรานะครับที่ตัวใหญ่ไม่ออกมา จะไม่ต้องอะไรมากมาย เกือบตายนะเมื่อกี้ประมาทนะครับประมาทเมื่อกี้เกือบตายไอ้นี่มันพ่นพิษไว้ไอ้ตัวนักโชคเลือดอ่ะมันพ่นพิษไว้แต่ไปเหยียบพิษมันเลือดหวบเอาหวบเอาเลย <laughs> ดีนะสังเกตทันนะปั๊มเลือดทันอย่าเล่นเพลินนะครับเห็นว่ามันง่ายถ้าใครบุกง่ายๆก็อย่าเล่นเพลินดูเลือดตัวเองด้วยนะ โอเคนะเหมือนปืนจะพังอีกป้อมละ ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรเรามีเยอะอยู่แล้ว ไอ้เรามีคอยเยอะ โอเคนะครับนะก็ ปืนผมมันก็อ่าไอ้นี่อ่ะอัปเกรดมานะไอ้มันก็ใช้มาตั้งแต่ขึ้นเลเวลสามใหม่ๆนะมันก็เลยมันก็เลยโดน damage มาสะสมมาแล้วมันก็พัง <laughs> แก้ตัวน้ำขุ่นๆไปเลยโอเคก็จะไปเออมาดูดูดูที่เห็นไหมครับเพิ่มเป็นแปดร้อยนะแล้วเราพอแค่นี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวมันจะใช้เยอะเกินนะฮะโอเคก็ เรามาดูกันที่ ของเลยนะครับมีอะไรมาขายเอ่ยนะอ๋อนี่นี่ชิ้นส่วนโรงงานนะครับผมชิ้นส่วนโรงงานโอเค แล้วก็เอ่อแท่งเหล็กปึ๊บซื้อให้หมดเลย อ่าแล้วก็ปืน ซีซั่นนี้ดีคือเราได้ปืนเยอะนะได้ปืนเยอะมากเลยอ่าโอเคซื้ออันนี้ไว้เลย อันนี้ก็ซื้อไว้โอเคอ่ะอันนี้ซื้อไว้ก็ได้เออไฟเบอร์กลาสอ่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มให้ดูสักสองกล่องนะครับผมใช้จะใช้แค่ไอ้นี่สุ่มก็พอ แรกที่เรากดมาได้นะครับ โอเคครับเสร็จได้ชิ้นส่วนโรงงานนะครับคุ้มนะชิ้นส่วนโรงงานก็โอเคอยู่นะไม่ได้แย่ อาหารหมามาทำไมเนี่ยยังไม่เคยได้หมาเลยอาหารลองลองอีกสั้นลองอีกสั้น อุ้ยบัตรฟ้าอือหือได้เหรียญโอเคไม่เป็นไรนะครับก็เกลือไปนะครับสำหรับรอบนี้นะของที่มาขายก็เกลือสุ่มของก็เกลือนะครับ ไม่เป็นไรนะครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเครื่องถลุงแร่เลเวลสามนะครับบุกแค่ระดับง่ายก็พอนะครับอัปเดตเพิ่มเติมมาก็คงจะเป็น การใช้แร่ที่เพิ่มขึ้นนะครับนะแล้วก็ ก็สำหรับตัวนี้วันนี้ก็ไม่ได้เห็นตัวใหญ่เนาะอยากไออยากลงให้เห็นอยู่แต่ว่าปืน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 คงไม่พอนะครับผมปืนผมคงไม่พอนะ เพราะว่าจะหมดละ เดี๋ยวมันจะไม่พอเดี๋ยวจะยุ่งเอาถ้าปืนพวกนี้พังหมดก็เรียบร้อยนะครับนะ โอเคคงไม่ได้เห็นในตัวใหญ่นะครับนะก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวถ้าอัปเกรดเครื่องถลุงแร่ไปเลเวลสี่เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูอีกทีนึงนะครับมาช้าก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมเนื่องจากงานนะครับไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่นะครับนะไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับอ่านี่นะครับเครื่องถลุงแร่เลเวลสี่ป้องกันสามเครื่องนะครับผมไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่เห็นที่ปืนพังก็เนื่องจากว่ามันโดน damage สะสมมาเยอะนะครับมันก็เลยพังนะอันนี้จริงๆนะครับเพราะผมตั้งแต่ตั้งแต่อัปเกรดเครื่องเป็นเลเวลสามมามันก็เพิ่งมาพังนี่แหละนะ แล้วก็มาพังตอนอัดคลิปด้วยนะโอเคต่อไปก็คงจะเป็นการ ป้องกันนะครับการสกัดโดยเครื่องถลุงแร่เลเวลสี่นะครับนะป้องกันสี่เครื่องจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามคลิปต่อไปนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับต้องขอบคุณมากนะครับใครที่ดูจนจบต้องขอขอบคุณมากจริงๆนะครับนะก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับนะขอบคุณครับสวัสดีครับผม
Bounds.